GarminFenix5 นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อยจากเครื่องนี้ที่มีอาการไม่สามารถวัดค่า heart rate ได้นะครับ แสงสีเขียวไม่ออกนะครับ ตอนนี้กลับมาวัดค่า heart rate ได้ตามปกตินะครับนี่นะแสงเซ็นเซอร์สีเขียวทำงานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ลูกค้าให้ตรวจเช็ค เรื่องบลูทูธนะครับ ก็อันนี้ก็ทำการเชื่อมต่อ กันอยู่นะครับ ตอนนี้ Fenix 5 เครื่องนี้นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับนี่เห็นไหมครับ 79 80 ตรงกันเลยนะครับ ในการ sync ส่งข้อมูล ซึ่งตรงนี้ พอเปลี่ยนชิประบบไฟแล้วกลับมาทำงานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการนะครับ กดเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น ย้อนกลับนะครับสตาร์ท นะครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ เข้าโหมดวิ่งนะครับ ย้อนกลับ ปิดไฟ เปิดไฟได้ตามปกตินะครับ เครื่องมายังไงก็อย่างนั้นนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ